สวัสดีครับผมหมูไพศาลนะครับวันนี้ผมก็จะมาแนะนำนะครับจอ Android นะครับที่ติดตั้งตรงรุ่นรถ Suzuki Swift นะครับปี 12 ถึงปี 16 นะครับตัวนี้เป็นจอ Android ของแบรนด์ Alpha Coustic นะครับเป็นรุ่น RAM 6 ROM 128 CPU 8 Core นะครับรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับหน้าตาเมนูสวยงามมากนะครับแล้วก็การใช้งานนะครับภาพชัดทัชไหลลื่นนะครับแล้วก็ตัวนี้มาพร้อมชุดหน้ากากและชุดปลั๊กตรงรุ่นนะครับติดตั้งได้อย่างลงตัวนะครับจอขนาด 9 นิ้วจอแก้วใสจอ IPS นะครับแล้วก็ระบบเดิมๆของรถนะครับเช่นระบบ control ที่พวงมาลัยเนี่ยใช้งานได้นะครับเพิ่มเสียงเปลี่ยนเพลงนะครับอยู่เซ็นทรัลคลาวด์แล้วก็โหมดนะครับช่อง USB เดิมก็ใช้ได้ด้วยนะครับช่อง USB เดิมใช้ได้นะครับตัวจอตัวนี้นะครับสามารถที่จะใช้งานนะครับ USB เล่นไฟล์ภาพไฟล์เพลงนะครับจากแฟลชไดรฟ์หรือ USB ได้นะครับแล้วก็สามารถที่จะใช้งานนะครับ ระบบ FM ได้ด้วยนะครับสามารถใช้งาน FM ได้นะครับนี่นะครับ ใช้งาน FM ได้นะครับแล้วก็สามารถที่จะใช้งานระบบบลูทูธนะครับเชื่อมต่อบลูทูธแล้วก็สามารถที่จะ โทรเข้ารับสายหรือว่าโทรเข้าโทรออกได้หรือว่ารับสายวางสายนะครับหรือว่าจะเป็นเล่นเพลงจากสมาร์ทโฟนก็ได้นะครับแล้วก็ตัวจอเนี่ยสามารถโหลดแอปมาใช้งานทาง Play Store ได้นะครับก็สามารถที่จะโหลดแอปYouTube นะครับหรือว่าจะเป็น ระบบนำทางนะครับเป็นของ Google Map ก็สามารถโหลดมาใช้งานได้นะครับตัวนี้นะ สามารถโหลดมาใช้งานได้เลยนะครับเป็นของ Google Map นะครับ นี่นะครับ โหลดมาใช้งานแบบง่ายดายนะครับแล้วก็สามารถที่จะใช้งานนะครับ YouTube ได้นะครับ นี่นะครับสามารถที่จะรับชมวิดีโอต่างๆนะครับทางช่อง YouTube ได้เลยนะครับหรือว่าจะเป็นแอปอื่นๆที่เราชื่นชอบเช่นทีวีออนไลน์เราก็สามารถจะโหลดมาใช้งานได้นะครับตัวนี้ภาพชัดทัชไวเสียงดีนะครับมาดูทางด้าน Equalizer กันนิดนึงนะครับ Equalizer ก็ เป็นระบบ DSP นะครับมี Equalizer นะครับมากมายหลายแบรนด์นะครับให้เราปรับแต่งนะครับแล้วก็มี Equalizer ที่เป็นสำเร็จรูปนะครับป๊อปล็อกคลาสสิกได้หมดนะครับแล้วก็สามารถปรับระบบ Time Alignment ได้นะครับ สามารถเพิ่ม boost bass ได้นะครับคือเพิ่มความถี่เบสนะครับความเสียงกลางได้นะครับแล้วก็สามารถที่จะปรับ fader balance นะครับหรือว่าจะปรับเพิ่มลดเสียง bass box ได้นะครับแล้วก็สามารถที่จะเลือกจุดตัดความถี่นะครับของ crossover ได้ด้วยนะครับ นี่นะครับในการใช้งานเบื้องต้นก็สุดยอดมากนะครับจอชัดทัชไวจอแก้วใส2ชั้นนะครับ ก็ เหมาะกับติดตั้งกับรถ Suzuki Swift นะครับปี 2012 ถึง 2016 นะครับเป็นอย่างมากนะครับตัวนี้ นี่นะครับถ้าจะเล่นจอ Android ทั้งทีนะครับก็เล่นเป็นสเปคสูงไปเลยนะครับ RAM 6 ROM 128 CPU 8 Core นะครับเวอร์ชัน10 รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับติดตั้งลงตัวสวยงามมากนะครับก็โอเคนะครับก็ขอจบรีวิวนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับกับจอ Android คุณภาพเยี่ยมแบรนด์ Alpha นะครับสวัสดีครับ